สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีตอนเช้า ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเนาะพี่น้อง มาเก็บบักเขือไปกิน เก็บบักเขือ ปลูกบักเขือ ก็ได้กินบักเขือพี่น้อง เปรียบเสมือน ถ้ามีแอปสินค้า ถ้ามีแอปกับทางบริษัทอยู่ในมือ อยากกินยามใดก็ได้ แม่นบ่พี่น้อง อยากขายตอนไหนก็ได้ เวลาว่างขายได้เลยพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ก็ขายได้ ขอให้มีโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง แล้วก็เติมเน็ตเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจเข้าไปเรียนรู้เอาก่อน ทักกันมาเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดงานข้าราชการหรือมีงานประจำเฮ็ดหยังอยู่ก็เฮ็ดได้พี่น้อง เวลาว่างเล็กๆน้อยๆก็ทำได้ ก็แบบนี้ไง มาเก็บมะเขือก็ทำได้ ปลูกบักเขือไว้ก็ได้กินบักเขือ บ่แตกต่างพี่น้อง มีแอปสินค้ากับทางบริษัทแล้ว นี่ เปรียบเสมือนกับบักเขือ พี่น้องเข้าใจบ่ มันอยู่ในมือ มีแอปสินค้าอยู่ในมือกับทางบริษัท ดีอีหลีจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจทักมาเด้อพี่น้องเด้อ ไปเรียนดูก่อนค่อยทำ ค่าคอมก็หลาย บ่มีเพื่อนคบพันก็เฮ็ดได้พี่น้อง ผู้ใดสนใจทักกันมา บ่ได้นั่งเฮ็ดเบิดมื้อ บ่ได้นั่งขายเบิดมื้อ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เปรียบเสมือนมีมะเขืออยู่ในมือ ปลูกไว้ก็ได้กินนะพี่น้อง แบบนี้ล่ะ บ่ได้ขาย บ่ได้แพ็คของดอก ขายแบบง่าย บ่ได้ขายแบบแพ็คของ ขายจั่งซี้ล่ะ มาหาเก็บบักเขือก็ได้ขายแล้วนี่ ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ บอกไว้ก่อน ผู้ใดสนใจทักมาเด้อจ้าเด้อ เพิ่มเพื่อนกันได้ง่ายๆ เข้าหาเลยพี่น้อง แล้วสิได้ฮู้จักกัน ถ้าบ่จักกันก็บ่ได้เรียนรู้จักเทื่อ บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ ง่ายๆ จ้า